สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง ไทยแท้ๆ ไทยจริงๆ ค่ะ ก็คือพะแนงไก่ค่ะพี่น้อง ส่วนไก่นี่เยาเอาเป็นสันในไก่เด้อค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นค่ะพี่น้อง ชิ้นแบบใหญ่หนาเลยล่ะค่ะ ก็มีใบโหระพาค่ะ เอาไว้โรยหน้าเวลาที่เฮาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ พริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอยๆ นี่ฝอยสุดของเยาล่ะค่ะพี่น้อง ก็จะมีกะทิค่ะ กะทิอันนี้มันคือแบบว่าเยาใส่บ่เบิด เยาแช่แข็งไว้เนาะค่ะพี่น้อง มันก็เลยจะเป็นแบบเหมือนแตกมันเหมือนอะไรนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือน้ำพริกพะแนง ซึ่งเยาซื้อมาเพราะว่าเยาบ่ถนัดน้ำพริกเนาะค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ค่ะพี่น้องที่แบบว่าการย่อยอาหารลำบาก แนะนำว่าให้กินเป็นพะแนงไก่เด้อค่ะพี่น้อง พะแนงหมูมันเหนียวค่ะ คือจั่งเจ้านายเยานี่ค่ะพี่น้อง กินยามใดแล้วสิคายถิ่มยามนั้นเด้อ ให้เป็นหมูเป็นไก่แล้วกินได้ตลอดค่ะ แล้วก็ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ค่ะพี่น้อง ก็คือกะทิในขวดที่มันเหลือเยาก็ใส่ไว้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาลงมือผัดพริกแกงก่อนค่ะ ใส่ประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆ ผู้ใดที่กินเผ็ดนะคะพี่น้อง ใส่หลายกว่านี้ก็ได้เลยค่ะ แต่อยู่นี่เพิ่นบ่กินเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเยาหาตะหลิวก่อน ตะหลิวไม่เจอ เอาทัพพีเลยนะคะ ปีใหม่ก็ผ่านพ้นมาแล้วพี่น้อง ช่างก็บ่ทันได้มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดบ้านอิหยัง ก็เลยบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางเนาะค่ะ ครัวเยานี่ค่ะ ก็เหลือแค่เครื่องดูดอากาศแค่นั้นนะคะพี่น้อง ติดเครื่องดูดอากาศแล้วก็ติดฝ้าแค่นั้นก็คือจบนะคะ ไคแน่เพิ่นยังติดไฟไว้ให้ใช้อยู่ค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมเลยค่ะ อิหยังก็บ่คือตะหลิวพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เคี่ยวให้แตกมันนิดนึงเด้อค่ะ พะแนงของเยานี่ค่ะพี่น้อง จะบ่เน้นแตกมันเด้อค่ะ แต่ให้มันนิดๆ ค่ะ จะบ่เน้นแบบว่าให้น้ำมันลอยบ่เอาค่ะพี่น้อง บ่มักแบบนั้น บ่แซ่บค่ะ เติมกะทิส่วนที่เหลือลงหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ เยาเอากะทิไปแช่แข็ง มันก็เลยจะออกประมาณนี้นะคะ เคี่ยวให้แตกมันอีกจักหน่อยค่ะ การที่เฮาสิเบิ่งว่ามันแตกมันหรือยังค่ะพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งค่ะ กะทิที่มันเดือดขึ้นมาค่ะพี่น้อง มันจะมีมันเหลืองๆ ของน้ำพริกแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ จั่งซี้เลยค่ะ นี่คือเขาเอิ้นว่าแตกมันเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องการให้มันแตกมากแตกน้อยอยู่ที่เฮาค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่ไก่ลงไป ขออนุญาตใส่มือนะคะพี่น้อง เพราะว่าเราจะผัดให้สุกอยู่ หลังจากนั้นค่ะ รวนไก่ให้สุก เอาพี่น้อง อย่าลืมหยัง ผมบอกลืมมะเขือพวง ใส่นำเด้อค่ะ เดี๋ยวเอามะเขือพวงก่อน แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง บักเขือพวงนี่เก็บมาแล้วค่ะ แต่ว่าลืมเด็ดใส่ถ้วยให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เฒ่าแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังนี่ค่ะ เอาละค่ะ พอไก่เฮาเริ่มสุกค่ะพี่น้อง เราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือ นี่ค่ะ กะทิมันแช่แข็งเด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องแปลกใจเด้อว่าเป็นกะทิอีหยังคือสิเป็นจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นซื้อมาขวดใหญ่นี่แหละ เยาบ่อยากให้ซื้อกะทิขวดใหญ่ เพราะว่าใส่บ่เบิด ใส่บ่เบิดก็ต้องเอามาแช่แข็ง พอแช่แข็งมันก็จะคืนตัวค่ะ หลังจากนั้นใส่บักเขือพวงลงไปเลยค่ะ เพราะว่าอยู่นี่กินบักเขือพวงที่ค่อนข้างสิเละนะคะพี่น้อง เยาก็จะใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอย ใส่นี่ เฮาสิมีแบ่งไว้โรยหน้าอีกต่างหากเด้อค่ะ อันนี้ใส่ให้มันหอม นี่ค่ะ พะแนงไก่ หลังจากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้กะทิเข้มข้นเกินไปนะคะ เติมน้ำลงหน่อยนึง พะแนงไก่กินกับหยังแซ่บๆ พี่น้องฮู้ค่ะ ต้องกินกับไข่เจียวด้วยค่ะ พะแนงไก่ไข่เจียวนี่สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง คืออาหารจานหนึ่งที่แบบว่าอิ่มเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลา อย่าใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าพริกแกงเผ็ดเฮานี่มันจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ เฮาโยโย่ไว้หน่อยๆ นึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย หอมเลยค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลค่ะ ให้มันมีรสหวานปลาแรม ใส่น้ำตาลลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผู้ใดบ่กินหวานก็บ่ต้องใส่ 1 ช้อนโต๊ะคือเยาเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เอาถูกปากเจ้าของค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ของเยาก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าบักเขือพวงสุกค่ะพี่น้อง แล้วก็ชิมรสนะคะ เพราะว่าเยาบ่ต้องการให้มันแตกมันแบบว่า เป็นน้ำมันลอยหน้าคือจั่งซี้บ่ค่ะพี่น้อง จะเอาแค่แบบว่าให้มันเป็นสีอย่างนี้พอดีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวจัก 5 นาทีค่ะ เอาละค่ะ หลังจากเยาเคี่ยวมาได้ 5 นาทีแล้ว ทีนี้ก็ชิมรสก่อนค่ะพี่น้องว่ามันเค็มมันจางจั่งใดค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง ค่อนข้างสิออกเค็มแน่ เห็นบ่คะ เยาถึงบอกว่าอย่าใส่หลาย เพราะว่าเยาหนักๆ เมื่อกี้หนักผงปรุงรสหลายไปแน่นิดนึง บ่มีปัญหาค่ะ เฮาสามารถเติมน้ำหรือเติมกะทิลงไปได้นะคะ สำหรับคนที่บ่กินเค็มนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป เพิ่มความหอมความแซ่บค่ะ เพิ่มรสชาติให้มันจัดจ้านขึ้นมาอีกค่ะ เพราะว่าบางเทื่อพริกชี้ฟ้าแดงบางสวนบางเจ้าก็สิมีรสเผ็ดแน่หน่อยหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ ปิดไฟค่ะ รสชาติของเยานะคะพี่น้อง จะออกเค็มหวานนิดๆ ค่ะ แซ่บ กินกับข้าวสวยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเยาสิตักใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ พะแนงไก่ค่ะพี่น้อง กำลังฮ้อนๆ ควันฮ้วนๆ เลยค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องสิว่าควันจะใส่ มันฮ้อนอีหลีค่ะพี่น้อง ปิดไฟแล้วก็เอามาตั้งเฮ็ดให้เบิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เพิ่มไข่เจียวอีกหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ แต่อร่อย วิธีทำบ่ยุ่งยากเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเยาใส่พริกแกงพะแนงที่สำเร็จรูปนะคะ ก็สะดวกสบายสำหรับแม่บ้านยุคใหม่นะคะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันจักนิดนึงค่ะ เยาจะชอบกะทิแตกมันประมาณนี้เนาะค่ะ จะบ่ชอบแบบว่าแตกมันที่มันแบบเป็นน้ำมันลอยหน้า บ่มักค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ไก่ลงไปร่วนๆ ตามด้วยมะเขือพวง เพราะว่าอยู่นี่กินมะเขือพวงแบบสุกเลยค่ะ แต่สำหรับพวกเฮาที่มักแบบว่ากัดแตกเปาะๆ เคี่ยวไก่ได้จักคราวหนึ่งค่ะ เอามะเขือพวงใส่ปิดไฟขึ้นมาค่ะพี่น้อง แซ่บนะคะ หลังจากนั้นเยาก็โรยหน้าด้วยใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนี่เยาจะใส่สองแบบด้วยค่ะ แบบแรกเยาใส่แต่ตอนเคี่ยวเลย แล้วอีกแบบสองนี่คือเอามาโรยตอนที่เราจะเสิร์ฟร้อนๆ นะคะพี่น้อง แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ปกติพะแนงนี่บ่ค่อยได้ใส่โหระพาดอกค่ะพี่น้อง เอามาประดับ เอามานี่ซื่อๆ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็กินได้นำค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะพี่น้อง พะแนงหมู โอ้ย พะแนงไก่ค่ะ เว้าผิดเว้าถืกพี่น้อง เฒ่าแล้วก็จังซี่แล้วเนาะค่ะ ปีนี้ก็ 42 แล้วก็ผิดพลาดประการใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ ความจงความจำก็เริ่มเปอะๆ ปะๆ แล้วเนาะค่ะพี่น้อง จักสิว่าจังใด มาค่ะ เว้าหลายอยากอายห่าง เอาข้าวเอาน้ำมาค่ะพี่น้อง ไข่เจียวมานำเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะ พะแนงไก่ค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า